คะทางจังหวัดก็ได้มีการมอบสิ่งของให้ความช่วยเหลือผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาที่อำเภอขุนยวมและอำเภอแม่สะเรียงค่ะ ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยนางจิราพรโมสิกรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนหัวหน้าส่วนราชการร่วมมอบสิ่งของให้ความช่วยเหลือผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาให้กับอำเภอขุนยวมและอำเภอแม่สะเรียงเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาที่หลบหนีภัยความไม่สงบมาอยู่ตามแนวชายแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่บริเวณอำเภอขุนยวมและอำเภอแม่สะเรียงโดยการมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคผ่านทางเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนประกอบด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้าวสารเกลือถั่วเน่าแผ่นและของใช้ได้แก่ผ้าอนามัยขันตักน้ำกะละมังและไฟสปอตไลท์รวมไปถึงโซลาร์เซลล์ด้วยค่ะ
สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะมีผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาได้เดินทางเข้ามายังฝั่งไทยแล้วกว่า สี่พัน คนค่ะอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวบ้านเสาหินตำบลเสาหินอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนและพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวที่บ้านผาแข่ตำบลแม่กี้อำเภอขุนยวมทั้งนี้ศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลความปลอดภัยและการให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมโดยยังไม่มีผลกระทบต่อประชาชนชาวไทยแต่อย่างใดค่ะ ไปดูการมอบวัสดุอุปกรณ์เพื่อประกอบอาชีพในพื้นที่